สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นของทีมชาติไทยรวมไปถึงความเคลื่อนไหวในอาเซียนวันนี้มีเหตุการณ์มีเรื่องราวอะไรมากมายเกิดขึ้นวันนี้มาเล่ามาพูดกันก็เมื่อเช้าทำคลิปวอลเลย์บอลไปนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ VNL นะพรุ่งนี้เช้าไม่ลงคลิปเดี๋ยวเก็บแรงไว้อัดเต็มๆนะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมมันจะมีโปรแกรม VNL นะฮะวอลเลย์บอลเชียร์สาวไทยไปด้วยกันเกมแรกวันพรุ่งนี้เจอโปแลนด์แล้วก็มีทีมชาติไทยในชุดU23 นะครับแข่งขันเวลา 16 นาฬิกานะต่อกันเลยนะต้องแยกจอนะถ้าแข่งไม่เสร็จแล้วก็รอบค่ำทีมชาติไทยชุดใหญ่เจอกับอินเดียนะฮะก็มาซาทาดะอิชิอิครับเคลื่อนไหวแล้วนะครับก่อนเกมเจออินเดียก็มีการมาให้สัมภาษณ์ถึงการเจออินเดียอิชิอิบอกว่าเกมเจออินเดียเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะใช้เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเจอเติร์กเมนิสถานการเรียกนักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยจะแสดงเห็นว่าสามารถทำอย่างไรส่วนความคาดหวังกับผลงานก็หวังเห็นผลงานทุกคนอยู่ในแคมป์พื้นฐานปกติทีมที่เปลี่ยนโค้ชจะมีการเปลี่ยนแผนแต่เราจะโฟกัสที่แผนของเรามากกว่าว่าจะเล่นยังไงเรื่องตำแหน่งต่างๆถ้าสื่อมองว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงแต่การเล่นฟีฟ่าเดย์ครั้งที่แล้วถือว่าเราทำได้ตามที่ต้องการอาจจะมองต่างจากสื่อมวลชนนะอย่างเช่นเอลฟานเดลเลาะเงี้ยเอามาเล่นแบ็กซ้ายก็เล่นได้อิชิกำลังจะสื่อแบบนั้นและเมื่อเจอทีมที่อันดับโลกต่ำกว่าอยากจะชนะแต่การเจออินเดียจะทำยังไงเพื่อไปต่อยอดกับการเจอเติร์กเมนิสถานมากกว่าการที่แพ้อินเดียมา2เกมหลังสุดตอนนั้นผมไม่ได้เป็นโค้ชผู้เล่นก็ไม่เหมือนกันในตอนนั้นเลยไม่ได้สนใจผมกำลังพูดถึงการเรียกตัวนักฟุตบอลซึ่งคำวิจารณ์คือสิ่งที่รับรู้มาโดยตลอดการประกาศรายชื่อคงไม่มีใครชื่นชอบได้ตลอดผมน้อมรับคำวิจารณ์และได้พูดไปแล้วว่าเรามีเป้าหมายในการสร้างทีมเพื่อประสบความสำเร็จให้ได้พรุ่งนี้จะมีเกมของท่านU23และชุดใหญ่อยากให้แฟนบอลไทยให้กำลังใจเยอะๆนี่คือสิ่งที่อิชิอยากจะฝากแค่นั้นนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมกันแค่เพียง2วันก่อนการแข่งขันเท่านั้นนะฮะไม่มีข่าวสารอัปเดตอะไรมากมายเพิ่มเติมแต่ว่าก็มีสัมภาษณ์เบนเดวิดเขามองถึงการที่เขาไปเล่นเกมอาเซียนนะฮะในออสตาก็ถือว่าได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะในการเจอทีมระดับโลกถือเป็นความภาคภูมิใจที่คว้าชัยชนะเหนือแมนยูได้เขาได้สัมผัสถึงเกมที่มีการบีบเร็วกดดันเร็วความเข้มข้นสูงกว่าเกมทั่วไปถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากและสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาด้วยรวมถึงการพัฒนาให้ดีขึ้นส่วนเป้าหมายกับทีมชาติไทยคือจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เขาพูดเพียงแค่นี้นะครับในมุมมองเขาการไปเล่นในอาเซียนเป็นประโยชน์มากกว่าผลเสียซึ่งก็โอเคเพราะเราเองเราไม่มีใครบาดเจ็บกลับมานะฮะคือถ้าบาดเจ็บอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ส่วนฝั่งอินเดียละมองยังไงเขาพูดถึงแรงบันดาลใจของเขาคือสถิติของไทยดีกว่าอินเดียนะแต่พวกเขาแสวงหาแรงบันดาลใจก็คือการเก็บชัย2นัดล่าสุดคือการที่ชนะไทยในคิงคัพรวมไปถึง 4-1 ในเอเชียนคัพแต่อย่างไรก็ตามเกมเหล่านั้นผ่านมาแล้วไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วและนักเตะต่างเปลี่ยนแปลงไปเขาก็ไปพูดคุยกับผู้เล่นที่เล่นในเกมนั้นที่มีประสบการณ์นะฮะผู้เล่นก็บอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปรียบเทียบเกมเหล่านั้นซึ่งเขาก็คาดหวังนะว่ามันจะออกมาดีแต่ถ้าถามว่าจะสามารถทำสกอร์ซ้ำเหมือนในปี 2019 ได้ไหม 4-1 จะได้หรือไม่นั้น ถ้าทำได้มันคงจะยอดเยี่ยมมาก เขาอยากเห็นสกอร์ 4-1 อีกครั้ง โอ้โห ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ มันก็เป็นแค่การคาดหวังและสร้างแรงบันดาลใจ ทุกอย่างจะปรากฏในวันพรุ่งนี้ครับ มาดูว่าเราจะล้างอาถรรพ์อินเดียในหลังๆที่เจอกันได้หรือเปล่า แต่ในกรณีต่อมาครับมาพูดถึงนักเตะไทยในชุดนี้นะครับ นั่นก็คือปรเมศ อาจวิไลผู้ซึ่งไป J2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับสโมสรจูบิโรอิวาตะ ซึ่งยืนยันจากเมืองทองยูไนเต็ดรวมไปถึงจากฝั่งจูบิโรอิวาตะนะครับซึ่งสถิติของปรเมศทำไว้อย่างดิบดี 166 เกมกับกิเลนผยองทำ 45 ประตูและ 25 แอสซิสต์และก็เป็นส่วนร่วมนะครับแกนหลักหัวใจในฤดูกาลนี้ของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นกองหน้าที่เก่ง แล้วถือได้ว่าเป็นตัวแบกของเมืองทองเลยนะฮะถ้าทีมอื่นมีต่างชาติที่เจ๋ง เมืองทองก็มีปรเมศที่เจ๋งเช่นเดียวกันจูบิโลก็ติดตามฟอร์มมานานนะฮะเรื่องนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นก็ยินดีต้อนรับเขาเข้าสู่ทีมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแชร์คอมเมนต์ของฝั่งญี่ปุ่นว่าเขามองยังไงนะมารวมๆกันแล้วกันนะครับอัดในคลิปนี้ไปเลย อย่างคอมเมนต์แรกครับของญี่ปุ่นก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่จูบิโลอิวาตะฉันตั้งตารอในการยิงประตูมากมายของคุณ ความคิดต่อมาครับพูดถึงเมืองทองโอโมริก็อยู่ในทีมเมื่อปีที่แล้วเป็นสโมสรที่ผูกพันกับยามาฮ่าอย่างลึกซึ้งนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่อิวาตะมีผู้เล่นสัญชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยากเห็นเขาทำผลงานได้ดียินดีต้อนรับสู่อิวาตะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่จูบิโลอิวาตะแฟนบอลชาวไทยที่ในที่ทำงานบอกว่าฉันรู้จักผู้ชายคนนี้ฉันก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นนักเตะชื่อดังของประเทศไทยหรือเปล่านะฉันเองตั้งตารอที่จะเห็นเขาทำผลงานได้ดีที่จูบิโลอิวาตะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรารอคอยที่เห็นคุณทำประตูและเล่นได้ดีในตำแหน่งกองหน้าและสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกในฐานะสมาชิกของเจเนอเรชันที่เติบโตมากับการดูกัปตันซึบาสะฉันสัมผัสได้ถึงอิทธิพลของเขาอีกครั้งความเห็นต่อมากล่าวว่าฉันชอบเขาเพราะเขาเป็นแฟนตัวยงของซึบาสะฉันหวังว่าเขาจะทำงานหนักเหมือนกับเพช็อตในตำแหน่งกองหน้าต่างชาติและมีส่วนร่วมสนับสนุนจูบิโลอิวาตะความเห็นต่อมาครับกล่าวว่ายินดีต้อนรับคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์มีผลกระทบเชิงบวกต่อทีมและสโมสรไม่ว่าผู้เล่นจะเป็นยังไงก็ตามยินดีต้อนรับเขาความเห็นต่อมาครับเราไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาแต่คิดว่าเขาตัวสูงวิ่งเก่งมีเท้าที่ดีฉันตั้งตาที่เห็นเขาเหมือนเรียวอิจิของเราความเห็นต่อมาครับกล่าวว่าขอขอบคุณที่ตัดสินใจร่วมทีมกับเราเราหวังว่าคุณจะทุ่มเทเต็มที่ 100% เพื่อที่คุณจะได้เป็นมิซากิในปัจจุบันและอนาคตความคิดเห็นต่อมาครับยินดีต้อนรับไม่จำกัดเวลาอยู่กับเราตลอดไปความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเขาเป็นคนที่ดีจริงๆความเห็นของเขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีไป J1 กันเถอะความคิดเห็นต่อมาของยูโตะบอกว่าฉันตื่นเต้นมากกับกองหน้าคนใหม่นี่เป็นครั้งแรกที่เรามีนักเตะไทยในจูบิโลฉันหวังว่าเขาจะยิงประตูได้เยอะและช่วยให้เราเลื่อนชั้นได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าความคิดเห็นของคุณยอดเยี่ยมมากคุณเป็นคนดีจริงๆอย่างไรก็ตามฉันก็ไม่เคยอ่านเรื่องของกัปตันซึบาสะเลยดังนั้นฉันจึงไม่รู้เลยว่ามิซากิอยู่ในจูบิโลวงเล็บฉันรู้จักมิซากิแต่ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงความคิดเห็นต่อมาครับขอบคุณที่ร่วมทีมจูบิโลด้วยสัญญายืมตัวการใช้ความเร็วของคุณสร้างโอกาสและโจมตีอย่างดุดันจูบิโลอิวาตะจะคว้าแชมป์และเลื่อนชั้นความคิดเห็นต่อมาครับสวัสดีขอบคุณที่เลือกจูบิโลผมจะส่งเสียงเชียร์คุณอย่างกระตือรือร้นในฐานะแฟนบอลของจูบิโลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยผมสนใจคุณมาตั้งแต่เห็นคุณทำประตูในเกมกับสิงคโปร์ในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกและโปรดทำประตูมันต่อไปเนี่ยฉันแทบรอไม่ไหวที่ต้องเห็นคุณเล่นนะก็ถือว่าเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีต่อปรเมศ อาจวิไลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น เสียงชื่นชมแบบนี้นะครับที่เขาพูดถึงกัปตันซึบาสะเนี่ยเพราะว่าปรเมศก็สัมภาษณ์ว่าตัวเขาอ่ะดูกัปตันซึบาสะแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะมาเล่นญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กดังนั้นเมื่อได้รับข้อเสนอเขามีความสุขและตัดสินใจทันทีนะฮะจากนี้ไปเขาก็จะทำงานหนักเรียนภาษาญี่ปุ่นสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีสัญญาไว้ทุ่มเทเพื่อสโมสรเต็มที่นะครับปรเมศก็เป็นนักเตะเจ๋งๆคนหนึ่งเลยล่ะนะครับที่แบกสโมสรสโมสรหนึ่งได้ในระดับเกมรุกเชื่อว่าความพยายามตั้งใจของเขาจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับรอติดตามอย่างใกล้ชิดส่วนอาเซียนนี่ว้าวุ่นกันใหญ่นะฮะในตอนนี้บ้างก็ล้อกันฮะดูเหมือนว่ามีเพียงนักเตะชาวมาเลเท่านั้นที่เล่นอยู่ในประเทศไม่ได้ไปต่างประเทศล้อกันไปนักเตะท้องถิ่นไทยเก่งมากจากเวียดนามก็บอกเหมือนกันว่าเด็กคนนี้เล่นเก่งมากขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยบางคนก็บอกว่านั่นเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยแต่นักเตะไทยหลายคนก็เล่นในเจลีกนะนักเตะไทยได้ลงเล่นบ่อยๆธีราทรคว้าแชมป์เจลีกมาแล้วเนี่ยบางคนก็บอกไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กันในเรื่องการพัฒนาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับบางคนก็บอกว่าทำไมถึงสนใจแต่นักเตะไทยนะนั่นเป็นเพราะว่าไทยมีโค้ชญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่นั่นอาจจะเป็นเพราะเขามีโค้ชญี่ปุ่นไทยถึงได้ถูกสนใจจากญี่ปุ่นมากมายก็ประหลาดใจกันไปนะครับแต่นั่นแหละส่วนหนึ่งผมก็มองว่านักเตะไทยไปแล้วประสบความสำเร็จได้อย่างหลายคนไปแล้วก็แบบไม่ผ่านอย่างเงี้ยนะแม้กระทั่งตัวลูกเซี่ยวของอินโดจัสตินฮุฟเนอร์เนี่ยไปได้ลงช่วงแรกแต่ได้ลงแล้วโดนใบแดงเนี่ยนะเขาก็ไม่เอาลงอีกหรือคองเฟืองไปแล้วแบบว่าไม่ได้โชว์ผลงานก็ drop ไปเลยเนี่ยคองเฟืองซวยอีกแล้วเนี่ยติดทีมชาติเวียดนามล่าสุดเพื่อเตะกับมาเลแต่เจ็บบอลลงเล่นกับมาเลครับซ้อมอยู่ดีเจ็บไม่รู้ซ้อมกันแบบไหนซ้อมกันหนักหรือเปล่ากองเฟืองถูกถอนออกไปจากทีมชาติเวียดนามแล้วเรียกดาวรุ่งเข้ามาแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างมากของกองเฟืองครับอุตส่าห์กลับมาได้แล้วต้องมาเป็นแบบนี้เนี่ยแม้ว่าจะอยู่ใน J2 อุ้ยไม่ใช่ J2 V League 2แต่โค้ชสนใจจะเอามากู้วิกฤตในการเจอกับมาเลเซียที่โอนสัญชาติแต่กับบาดเจ็บซะนี่กระไรมันเวรกรรมอะไรของเหงียนกองเฟืองนั่นคือเรื่องราวการอัปเดตในวันนี้นะครับคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า